สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เราจะมาเล่าเนื้อเรื่องย่อ เควส Furina กันนะครับ มีคณะละครเล็กๆ คณะหนึ่งนะต้องการจัดการแสดงครั้งสุดท้ายก่อนที่จะยุบคณะนะครับ ด้วยความที่ตัวเอกของคณะนั้นป่วยหนักนะ พวกเขาก็เลยต้องการคนแสดงแทนนะครับ นักเดินทางก็เลยไปลองชวน Furina มาแสดงนะ แต่ว่า Furina นั้นยังอยู่ในช่วงที่เป็นซึมเศร้าครับ ไม่กล้าขึ้นเวทีนะ ก็เลยปฏิเสธนะครับ เมื่อเรากลับมาแจ้งข่าวเนี่ยก็พบว่าตัวเอกที่กำลังป่วยเนี่ยก็ได้โกรธนะครับ เออ เพราะว่าตัวเอกนั้นต้องการที่จะแสดงเองนะครับ Furina นั้นก็แอบตามมานะ แต่ว่าโดนนักเดินทางจับได้ครับ เธอก็สงสัยว่าทำไมจะยุบคณะละครน่ะนะทุกคน เออ พวกเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าผู้ก่อตั้งคณะละครชื่อว่าออเรรี่นะครับ เธอเป็นแฟนคลับของ Furina นะ เลยได้รวบรวมคนเล่ร่อนครับ มาสร้างเป็นคณะละครขึ้นครับ โดยที่เธอนั้นเป็นคนเขียนบทเองนะครับ แต่ต่อมาเนี่ยเธอก็ตกเป็นเหยื่อของคดีหญิงสาวที่หายตัวไปนะ ทำให้คนที่เหลือทำการแสดงต่อไปไม่ได้ครับ Furina ก็เลยอาสาจะมาเป็นที่ปรึกษาให้นะครับ คณะละครที่แสดงเนี่ยเป็นเรื่องราวของออเชนนิสที่กลายร่างเป็นมนุษย์นะ แต่ปัญหาคือออเรรี่นะตายไปก่อนที่จะเขียนบทละครจบนะครับ ก็เลยมีสมาชิกสองคนนะที่อาสาจะเขียนบทต่อให้ เราก็ไปหาคนเขียนบทนะครับที่ปัวซองอะนะ Furina ก็ถูกชาวบ้านจ้องตาเขม็งเลยนะครับทำให้รู้สึกประหม่ามาก เธอนั้นก็รู้สึกเสียใจกับภัยพิบัติที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วพอทุกอย่างจบลงเนี่ย เธอก็ทำตัวไม่ถูกว่าไร้เป้าหมายนะครับ เมื่อเจอคนเขียนบทเนี่ยเขาก็เล่าเรื่องให้ฟังว่าออเชนิสเนี่ยได้แปลงกายเป็นมนุษย์มาอาศัยอยู่ร่วมกับมนุษย์ แล้วก็ได้พบรักกับชายคนหนึ่งนะ ต่อมาก็เกิดภัยแล้งขึ้น เพราะว่ามลพิษที่ชาวบ้านนั้นก่อขึ้นมาทำให้น้ำเนี่ยที่มันมีจิตสำนึกมันก็หนีไปจากที่นี่จนหมดนะครับ ตัวนางเอกเนี่ยเป็นออเชนิสก็เลยรับรู้นะครับว่าทำไมมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้นะ
真实身份与事件真相告诉了恋人接纳了他，与他共同寻找让淡水回归的办法。
ก็เลยไปบอกพระเอกนะครับว่าตอนนี้น้ำจืดมันหนีไปหมดแล้วนะครับชาวบ้านเนี่ยก็ดันมาได้ยินแล้วก็คิดว่าตัวนางเอกเนี่ยเป็นคนทำให้น้ำหนีไปนะครับเป็นแบบกาลกินีอะไรแบบเนี้ยเออแล้วก็เพื่อปกป้องคนที่นางรักนะครับ
但与此同时，有人也偷听到了这件事。水的女儿被视为夺走淡水的罪魁祸首，现在也只能见证。然后呢？然后就是水的女儿挺身而出，牺牲自己，
ตัวนางเอกก็เลยสละชีวิตนะครับกลายเป็นแหล่งน้ำให้กับชาวบ้านนะเออ
拯救啊！可是这些人不都把克利翁当成坏人吗？
เรื่องราวก็ตอนจบมันก็เหมือนกับชีวิตของออเรรี่นะครับที่จู่ๆก็บอกให้คณะละครน่ะไปรอนอกเมืองนะ
为什么团长想救他们？因为他拯救的主要是他的恋人以及帮他说话的人，都是毫无价值、莫名其妙的。
แล้วมันก็เกิดเหตุขึ้นนะครับ
出事的那天，
เออทำให้ตัวเธอนั้นก็ตกเป็นเหยื่อของ
团长突然告诉我，让所有人先离开苍丹亭，去城外等他。
คดีหญิงสาวหายตัวไปนะเมื่อเราเดินทางมาหาคนเขียนบทอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งหนีมาอยู่ไกลมากนะเขาก็ได้สารภาพว่ารายได้จากการแสดงส่วนใหญ่อะมาจากสปอนเซอร์นะครับ
剧团的运营还算继续。我们在演出之余还为司机打工。两天演出结束后，有位商人联系到我，
ในช่วงที่การเงินของคณะมีปัญหา
说只要剧团能在演出时提供他们的饮料，
เขาก็ไปรับสปอนเซอร์เจ้าใหญ่มาเจ้าหนึ่งครับเออเพียงแค่แบบ
我觉得这是双赢的生意，没有和团长商量就答应了下来。
จะต้องเอาน้ำเนี่ยไปแจกนะครับให้กับผู้ชมกินนะ
结果的东西，
แต่ว่าปรากฏว่าไอ้น้ำนั้นน่ะมันคือน้ำน้ำบาปนะครับเออหรือไอ้น้ำยาเสพติดนะครับที่สร้างมาจาก
这那那不就是圣母娘娘施的元凶桑达的药水吗？
น้ำบรรพการนะนะเขาก็เลยไปบอก
看到那几箱东西，
ตัวของหัวหน้าคณะนะครับออเรลี่เนี่ยก็เลยไปเจรจากับสปอนเซอร์นะครับเออไปยกเลิกสัญญานะครับ
我吓坏了，去找他，但他没有想到我自作主张，而是自己去联系到了那位商人。
เออเขาก็เลยแบบคิดค่าเสียหายเป็นจำนวนเงินจำนวนมากนะคณะละครก็ไม่มีจ่ายครับก็เลยโดนรังควานนะครับจนถึงวันที่เกิดเหตุเนี่ยเธอก็ได้บอกให้ทุกคนออกไปนอกเมืองนะครับเออแล้วมันก็เลยแบบเกิดเหตุขึ้นนะนะคนเขียนบทคนนี้เนี่ยก็เลยรู้สึกผิดมาโดยตลอดคิดว่าตัวเองอ่ะเป็นต้นเหตุนะครับที่ไปรับสปอนมาอะไรเงี้ยทำให้คนเขียนบทอีกคนนึงต้องโกรธมากเพราะว่าเขาเป็นคนรักของออเรรี่นะครับเออระหว่างที่ทั้ง
商人觉得我们出尔反尔，提出了高额的赔偿要求。而后来，而后来想自己去解决这件事，结果被他们。可是后来，对方越来越难缠，直到那一天。
习惯了将团长视作剧团的中心，
คู่ทะเลาะกันเนี่ยฟูริน่าก็เลยมาห้ามไว้ครับบอกว่าเป้าหมายของออเรรี่เนี่ย
但在生活中，他渴望的并不是成为焦点。
มันไม่ใช่การแสดงละครเนี่ยแต่จริงๆแล้วเธอต้องการที่จะดูแลปกป้องทุกคนต่างหากนะครับ
我能感受到他对你们的爱，毕竟团队，他想要为弟弟妹妹建立一个温暖的家庭，
ฟูริน่าเนี่ยก็อยากจะไปดูหลักฐานของ
并努力为你们遮风避雨，
คดีหญิงสาวที่หายตัวไปนะเผื่อจะเจออะไรที่มันเชื่อมโยงกับออริรี่นะครับเมื่อมาอ่านบันทึกของออริรี่นะครับก็พบว่าจริงๆแล้วเธอเนี่ยเป็นคนที่เข้มแข็งมากแม้ว่าจะถูกทดลองอย่างทรมานนะครับแต่เธอก็เป็นห่วงคนอื่นอยู่เสมอนะในนั้นก็ได้พบบทละครของเธอส่วนหนึ่งด้วยนะครับคณะละครก็เลยตกลงกันที่จะทำ
早就已经是你们的英雄了。过去的事暂且不论。
我会把我的歉意
ตอนจบละครนะครับให้ตัวเอกนั้นเลือกที่จะปกป้องผู้คนอย่างฮีโร่นะนัก
融入表演之中，不需要你们原谅我。
请问是要使用团长？
แสดงนำเนี่ยจึงขอใช้ชื่อของออริรี่ในการแสดงด้วยเพื่อเป็นเกียรติให้กับเธอนะครับ
啊？如果是这样的话，
本来这个角色，
เมื่อตกลงกันได้แล้วฟูริน่าก็จึงใช้เส้นนะครับ
不过
我显得很新鲜吗？
ทุกคนครับไปจองคิวลงโอเปร่าจากนิววิลเลจนะนิววิลเลจก็บอกว่าดีใจ
在离开世界之后，还有一次。
本来我只是出于对他们的歉意，我早就告诉过你们，
ที่เห็นฟูริน่าเริ่มมีชีวิตชีวาขึ้นมานะครับแต่ว่าฟูริน่านี่ก็ย้ำว่าเธอเนี่ยจะไม่ขึ้นแสดงอะไรอีกต่อไปแล้วนะครับ
我不会再扮演任何角色，这没什么遗憾的。
หลังจากซ้อมกันอย่างหนักหน่วงนะมันก็มาถึงวันแสดงนะครับพอถึงฉากจบหลังจากที่ตัวพระเอกนั้นถูกชาวบ้านจับตัวไปนะเพื่อจะล่อให้นางเอกนั้นออกมานะครับนักแสดงก็มีอาการป่วยกำเริบนะเออจนแสดงไม่ไหวขึ้นมาอีกฟูริน่าก็เลยต้องขึ้นแสดงแทนนะ
就好好休息吧，拜。
ในตอนจบนะครับ เออ เป็นจังหวะที่ไพมอนจะต้องโยน vision ปลอมลงมาให้ Furina นะครับ แต่ปรากฏว่ามันเกิด vision จริงขึ้นมาต่อหน้า Furina แล้วก็ทำให้เธอนั้นกลายเป็นสายน้ำนะครับ ทำให้เกิดตอนจบที่อลังการงานสร้างประทับใจคนดูขึ้นมานะ เออ เมื่อการแสดงจบลงนะครับ ก็มีการประกาศชื่อนักแสดงนะว่าเป็นออเรรี่เฟมัวนะครับ เออ ในขณะที่ Furina กำลังกังวลว่า เอ๊ะ คนจะจำเธอได้ไหมนะครับ เออ แล้วก็ผู้ชมเนี่ยกำลังแบบ เอ๊ะ กำลังสงสัยว่า เอ๊ะ นั่นมันใช่ Furina ไม่ใช่เหรออะไรเงี้ย ตัวคณะแสดงก็ประกาศขอบคุณพิเศษ เอ่อ กับ Furina บนเวทีนะครับ ทำให้ผู้คนนี่ก็ต่างแน่ใจได้เลยว่านั่นเนี่ยคือ Furina แน่ๆนะครับ ในที่สุดนะครับ คณะละครก็ยุบตัวลงอะนะ นักแสดงนำก็จะไปรักษาตัวนะครับ ให้หายจากอาการป่วยเนาะ ตัวพระเอกเนี่ยก็จะย้ายไปแสดงในคณะอื่นนะครับ ส่วน Furina นั้น ในที่สุดก็ค้นพบสิ่งที่ตัวเองอยากทำนะครับ เออ แล้วก็เปิดใจที่จะกลับมาทำการแสดงอีกครั้งหนึ่ง Furina ที่ได้รับ vision มานะทุกคนนะ เออ ก็ไม่มีใครสอนได้ใช้ vision เนาะ เออ เพราะว่าตัวเอกก็ใช้ไม่เป็นนะครับ ตัวเอกมันไม่มี vision เธอก็แบบ เออ ไปทำน้ำท่วมห้องอยู่หลายครั้ง แล้วก็แถมมักจะโดนดุว่าแอบเอาสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงในอพาร์ตเมนต์ด้วยนะครับ อ่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
我是戴上甲，从今往后，我想更多的感看他们是。
如何绽放，如何枯萎，又如何被那位奥蕾丽团长。